สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เรายังเรียนกันในหน่วยที่ 2 นะคะ ในหน่วยที่ 2 เรื่องของชีวิตของมนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้บทที่ 2 นะคะ เรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ทีนี้มาดูว่าเราจะเรียนอะไรบ้างในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ หากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะใดระยะหนึ่งสูญหายไปหรือถูกทำลายไปจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อสัตว์ และจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์หรือไม่นะคะ เรามาดูกัน นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่เกิดจนถึงพัฒนาไปจนถึงตัวเต็มวัยนะคะ แล้วก็สามารถสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานนะคะ ออกลูกออกหลานได้ แล้วก็จะเกิดแบบนี้หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภท เราสามารถแบ่งวัฏจักรชีวิตของสัตว์ได้2ประเภท คือ 1. วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ กับ 2. วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์แบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1คือวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ประเภทที่2คือวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ทีนี้มาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ตัวอย่างเช่นจระเข้ เต่า ผีเสื้อนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเช่นโลมา สุนัขนะคะ ทีนี้มาดูอันแรก ประเภทแรก วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก็แบ่งออกได้อีกว่า เมื่อตัวเมียวางไข่นะคะ เมื่อสัตว์ตัวเมียวางไข่ ตัวอ่อนก็จะฟักออกมาจากไข่นะคะ สัตว์ออกลูกเป็นไข่กับ ขออภัยค่ะ เมื่อตัวเมียวางไข่เนี่ย เมื่อฟักออกมา เมื่อฟักตัวอ่อนออกจากไข่ เราจะแบ่งสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่เนี่ย2ประเภทอีกก็คือ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะ กับสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี4ระยะนะคะ 3ระยะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน ระยะที่1ไข่ กลายไปเป็นตัวอ่อน ระยะที่2นะคะ ระยะที่3คือตัวเต็มวัย ไข่ไปเป็นตัวอ่อน แล้วก็ไปเป็นตัวเต็มวัย มีทั้งหมด3ระยะ และสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ล่ะ เป็นอย่างไร สัตว์ที่ออกลูกเป็นขอไปค่ะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี4ระยะล่ะ เป็นอย่างไร ก็เริ่มจากไข่นะคะ ไข่ไปเป็นตัวอ่อนนะคะ ตัวอ่อนไปเป็นดักแด้นะคะ พอไปเป็นดักแด้แล้วกลายเป็นตัวเต็มวัย มีทั้งหมด4ระยะ เพิ่มระยะไหนมาคะ ระยะดักแด้เข้ามานั่นเองนะคะทีนี้มาดูต่อ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ มีอะไรบ้างที่มี3ระยะอะค่ะมีอะไรบ้าง ระยะที่1ไข่ ก็คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียหรือเซลล์ไข่เนี่ยได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คืออสุจิก็คือไข่กับอสุจิเกิดการผสมกันกลายเป็นไข่นะคะนั่นคือระยะที่1ระยะที่2ก็คือ ระยะตัวอ่อนก็คือระยะที่ลูกของสัตว์เนี่ย นะคะฟักออกมาจากไข่กลายเป็นตัวอ่อนนะคะระยะที่2ก็คือระยะของตัวอ่อนเนี่ยก็คือ ระยะที่ลูกของสัตว์ฟักมาจากไข่แล้วแต่ยังเป็นตัวอ่อนอยู่ระยะต่อไประยะตัวเต็มวัยก็คือระยะที่3นะคะคือระยะที่สัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์ได้นะคะนี่คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะนะคะตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และมี3ระยะ ก็คือไก่กับเต่า นะคะไก่ออกลูกเป็นไข่แม่ไก่วางไข่ออกมานะคะกลายเป็นลูกเจี๊ยบนะคะลูกเจี๊ยบค่อยๆเจริญเติบโตกลายเป็นแม่ไก่ตัวเต็มวัยแม่ไก่ตัวนี้ก็เกิดการผสมพันธุ์ออกลูกมาเป็นไข่อีกนั่นเองวางไข่ฟักไข่ สามารถที่จะวางไข่ได้อีกไข่ก็เจริญเติบโตกลายเป็นลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบก็กลายเป็นแม่ไก่ตัวเต็มวัยนี่คือวัฏจักรชีวิตของไก่ที่มี3ระยะนะคะ อะไรอีก เต่านะคะเต่า ผสมพันธุ์กันวางไข่ออกมา กลายเป็นลูกเต่านะคะเต่าตัวอ่อนนะคะเต่าตัวอ่อนหลังจากนั้นเต่าก็เจริญเติบโตเป็นเต่าตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะนี่มี3ระยะนะคะสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี3ระยะ ทีนี้มาดูต่อนะคะประเภทที่2วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แต่มี4ระยะออกลูกเป็นไข่มี4ระยะนะคะก็คือระยะที่1คือไข่ ระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เกิดการปฏิสนธิกันนะคะหลังจากนั้นก็จะฟักออกมาเป็นตัวอ่อนตัวอ่อนคือระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกมาจากไข่นั่นเองเราเรียกว่าระยะตัวอ่อนหลังจากนั้นตัวอ่อนเนี่ย ตัวอ่อนระยะสุดท้ายนะคะตัวอ่อนระยะสุดท้ายของสัตว์ที่รอการลอกคราบเพื่อเจริญเติบโตกลายเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์ตัวอ่อนนี้ก็จะเกิดการลอกคราบนะคะลอกคราบจะกลายเป็นตัวเต็มวัยที่สมบูรณ์นะคะตัวเต็มวัยระยะที่4คือระยะตัวเต็มวัยเป็นระยะสุดท้ายที่สัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะมาดูตัวอย่างที่สัตว์อะไรบ้างที่ออกลูกเป็นไข่และมี4ระยะก็มีแมลงปอมีแมลงวันนะคะแมลงปอออกลูกเป็นไข่หลังจากนั้นกลายเป็นตัวอ่อนตัวอ่อนแล้วกลายเป็นดักแด้ดักแด้ก็กลายเป็นตัวเต็มวัยแมงปอตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ ไข่แมงวัน แมงวันวางไข่ไว้นะคะ กลายเป็นตัวอ่อนที่เรียกว่าหนอนนั่นเองนะคะ หนอนหลังจากนั้นหนอนก็จะ ฟักตัวกลายเป็นดักแด้นะคะ จะกลายเป็นดักแด้อยู่ในรังสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยก็คือแมลงวันนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มี4ระยะ ทีนี้มาดูประเภทที่2นะคะ เมื่อกี้คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ มี2ประเภทก็คือสัตว์ที่มี3ระยะกับ2ระยะ ทีนี้มาดูสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวก็คือสัตว์ตัวเมียตั้งท้อง เมื่อถึงเวลาคลอดลูกก็จะออกลูกมาเป็นตัวก็คือตัวอ่อนนั่นเอง และตัวอ่อนก็จะพัฒนาต่อไปเป็นตัวเต็มวัย สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวจะมี2ระยะนะคะ ก็คือระยะตัวอ่อนกับระยะตัวเต็มวัยนะคะ ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวนะคะ ระยะที่1คือระยะตัวอ่อน คือระยะที่ลูกของสัตว์ตัวอ่อนเนี่ยเมื่อคลอดออกมาจากท้องแม่เนี่ยจะมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับพ่อแม่ แต่ ที่แตกต่างก็คือมันมีขนาดเล็กกว่านะคะ เล็กกว่าอวัยวะต่างๆของร่างกายยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่เราเรียกมันว่าตัวอ่อนนะคะ ตัวเต็มวัยล่ะเป็นอย่างไร ตัวเต็มวัยคือระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโต ไปเป็นตัวเต็มวัยโดยมีหน้าตาเหมือนพ่อแม่และก็พร้อมที่จะสืบพันธุ์และก็ขยายพันธุ์นั่นเองเราเรียกว่าตัวเต็มวัย สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวจะมีแค่2ระยะคือตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวมี2ระยะคือนะคะ วัฏจักรชีวิตของม้า ม้าคลอดลูกออกมา มันคลอดลูกออกมาเป็นไข่หรือเป็นตัวคะ เป็นตัว เพราะมันอยู่ในสัตว์ของสัตว์ออกลูกเป็นตัวนะคะ เป็นม้าตัวอ่อน หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นม้าตัวเต็มวัยนะคะ วัฏจักรชีวิตของคนเราคลอด เด็กคนนึงคลอดออกมาจากท้องแม่ก็กลายเป็นเด็กตัวเล็กๆ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเจริญเติบโตเป็น คนเต็มวัยก็คือเป็น คนที่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ตัวอย่างการดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ถ้าสูญหายไป ดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ เพราะสิ่งมีชีวิตต่างๆต่างเกื้อกูลกันนะคะดำรงชีวิตเกื้อกูลและมีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ การดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์โดยไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่จับตัวอ่อนมาเป็นอาหาร ไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่นะคะ เพราะจะทำให้มันไม่มี มันไม่เกิดการขยายพันธุ์ตัวอ่อนนะคะ ตัวอ่อนยังไม่เป็นตัวเต็มวัยมันไม่เกิดการขยายพันธุ์นะคะ ถ้าจับสัตว์ในช่วงฤดูการวางไข่ สัตว์นั้นจะเป็นยังไงคะ มันก็ไม่ได้วางไข่ มันก็เกิดการสูญพันธุ์เพราะเราเอามาทานเอามาใช้ในการดำรงชีวิตหมดแล้ว สัตว์ชนิดนั้นก็จะสูญพันธุ์ไปนั่นเองนะคะ ไม่ล่าสัตว์เพื่อการกีฬาและก็การค้านั่นเองนะคะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่าหรือทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ เพราะสัตว์ก็จะถ้าเราตัดไม้ทำลายป่าทั้งหมดไปทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยมันก็จะสูญพันธุ์เหมือนกัน ไม่มีแหล่งหาอาหารมันไม่มีที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะ หากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไปจะส่งผลต่อสัตว์อย่างไรนะคะ ส่งผลอย่างไรคะ ถ้าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไปจะส่งผลต่อ ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดนั้นสูญหายไปสัตว์ไม่เกิดการเจริญเติบโตนะคะวัฏจักรชีวิตวงกรไม่ครบเนี่ยวงจรของมันไม่ครบทำให้สัตว์ชนิดนั้นไม่สามารถออกลูกออกหลานเพื่อขยายเผ่าพันธุ์มันได้ทำให้มันเกิดการสูญพันธุ์นั่นเองนะคะนี่คือถ้าเราไปทำลายวัฏจักรชีวิตของมันสัตว์ชนิดนั้นก็จะเกิดการสูญพันธุ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูมีเรื่องที่จะสอนนักเรียน เดี๋ยวครูทบทวนให้นิดนึงก่อนที่จะจบนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เราแบ่งออกเป็น2ประเภทคือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบ่งออกเป็น2ประเภทอีกคือวัฏจักรของสัตว์ที่มี3ระยะกับ4ระยะ3ระยะมีอะไรบ้างนะคะเช่นไก่ นะคะเต่า นะคะออกลูกเป็นไข่หลังจากนั้นเป็นตัวอ่อนแล้วก็กลายเป็นตัวเต็มวัยมีแค่3ระยะ บางประเภทสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มี4ระยะเช่น แมลงวันนะคะแมลงวัน ออกลูกมาวางไข่พอวางไข่เสร็จมันก็กลายเป็นหนอนนะคะหลังจากนั้นหนอนมันก็จะกลายเป็นดักแด้นะคะมันฟักตัวอยู่ในถุงนะคะดักแด้หลังจากนั้นดักแด้ออกจากดักแด้มันก็จะกลายเป็นแมลงวันนั่นเองนั่นคือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะถ้าออกลูกเป็นตัวล่ะมี2ระยะก็คือ ตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยนะคะสำหรับวันนี้ครูมีเรื่องที่จะสอนนักเรียนเพียงแค่นี้เดี๋ยวใบงานครูจะแนบไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ